สวัสดีจ้าพี่น้อง คนไทยในเดนมาร์กแหววเดนมาร์กจ้ามื้อนี้สิมากินเมี่ยงปลาพี่น้องก็มาค่ำจักหน่อยเนาะก็เลยพากันเฮ็ดเมี่ยงปลา อันปลานิลพี่น้องย่างปลานิลเผาเนาะไปเรียนมาจากร้านแขกจากซองตัวแล้วก็มีน้ำจิ้มพี่น้อง น้ำจิ้มยั่วๆเผ็ดแซ่บ ไปฮอดลูกในท้องเพิ่นว่าเนาะ บ่มีดอกลูกตะเบาซื้อนมจีน กับผักพี่น้องแบบว่าสะใจเลยเบิ่งเนี่ยหลายคักหลายแนว ผักมาจากสวนเด้อพี่น้องเอ้ยพูดล่ะ กินแบบสะใจไปเลยมื้อนี้เอา มาบัดนี้หมู่มากินข้าวนำพี่น้อง
จ้าสวัสดีนะจ้า
หลอดเดนมาร์ก
คน <laughs> คนชัยภูมิ
<laughs> มาเฮามาลุยเลยพี่น้อง
จ้า
ผักสลัดอยู่ในสวนหลังบ้านพี่น้องปลูกไว้งามขนาดได้เป็น ลุยเลยเฮา
เอาช้อนส้อมปะ
ลุยเลยแล้วมือหลด
เอามือล้วนมา
เออล้างแล้วมือเจ้าของเนาะพี่น้องขออนุญาตใส่มือเด้อ ปลาพี่น้องเอ้ยพวกเนี่ยปลา ปลานิ่นตัวบักไง เผาใส่เกียร์ กินเมียงขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเด้อมือมือเจ้าของดอกเนาะ
ไปบ้านกันเอง
อืมคันบ่กินมือมันก็บ่แซ่บใส่เมียงเนาะ
อืม
กันกินสเต็กเฮาค่อยใส่ ส้อมกับ กับหยังก็กับมีด
ก็มี
<laughs> มีดกับส้อม โอ้ยคักขนาด
ไว้คือเสียบจ้ะวะ ได้กินคำโตให้ดู
เนาะพี่น้องเอ้ย ยั่วๆนำกัน จะมืดนิดนึงเพราะมันค่ำแล้วเนาะพี่น้อง อืม โอ้เผ็ด เขาท่าเขาท่า บ่ได้กินโดนแล้วมีของปลา ลูกพี่ก็ได้กินอยู่เด้อพี่น้องขนมจีน ร้านในขายของไทยเพิ่นเอามามันสิแบบแพ็คเป็นแห้งมาเนาะจ้ะ เป็นแห้งเป็นห่อมาแล้วเราก็มาต้มใส่น้ำเอาเอง
อยู่เมืองอยู่เมืองนอกกินได้เอยมีทุกอย่างแม่นบ้านเรา
อืม ใครอยู่ว่ามี ร้านไทยเพิ่นเอาเข้ามาให้สู่กินเนาะ
<laughs> อืม แล้วหน้าร้อนก็ได้ปลูกผัก ที่ว่าบ้านเอง <laughs> บ้านเองบ้าน
บ้านเอง
<laughs> คนโคราช
บ้านเองไม่ต้องเกรงใจกันโคราช ชัยภูมิพี่น้องผักอันหยังก็ผักซี่จีนอันนี้แค่หักมันยอดมันเด้พี่น้อง
อืม
มันงามคักหลายสูงขนาดได้ผักซี่จีนงามงาม สวนหลังบ้าน
นี่เด้อ อ่า
ปุ่มลงไป ขออนุญาตผักหลายๆเลยมื้อนี้ กินแบบสะใจ
อืม
โอ้ยพุ่นน่ะคำใหญ่ๆล้มปากกูเนาะบัด
แซ่บขนาด
อืม
โอ้ยผัก อัน
ผักชีลาวพี่น้อง ต้นใหญ่ครับบ่
อืม
ตอนนี้ซื้อเพิ่นมาแต่คนไทยเขาเจ้าเพิ่นปลูกเนาะ มันปลูกอยู่นี่มันก็เลยอย่างงามเลย ต้นใหญ่คักแน่ๆ ไปตะแกงออมไก่เฮา
อืม
โอ้เผ็ดว่ะ
เผ็ดดิขนาดใส่พริกไม่เยอะนะ
เริ่มออกไล่แล้ว
เดี๋ยว แค่ประมาณห้าเม็ดเองอะพูดถึง
เบ ย
อืมห้าเม็ดเองอะ
ห้าเม็ดนี่นับจักเที่ยว
<laughs> อืม
ห้าเม็ดนับหลายเที่ยก็หลายอยู่ นับถึงหาวะ หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็อยู่กันหนึ่งสองสามสี่ห้า
<laughs> เอ้ย นับไปเรื่อยๆแล้วเนาะ
ยามถามเพกจักเม็ดห้าเม็ด
ห้าเม็ดนะ
โอ้ย
เอา
ปั่นไอ้ยังเกาะเขาเจ้าว่านับเป็น ผู้ใดนับถึงร้อยได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน
อืม
นั่งเชียร์กันว่าซะกาซิก้ากาซิก้ากาซิก้าโอ้ยผู้นั้นกระเด้งผู้ใดกระเลงเอาเอาแท้เอาแท้กาซิก้าเจซีว่าซั่นโอ้ยบ่ได้ไปฮอดผู้ใหญ่บ้าน
กติกา <laughs> ไม่ถึงหรอก <laughs> อืม
ขอทางขอทาง
อืม
ผักเพิ่งเก็บมาเมื่อกี้พี่น้องมันสดคือมันได้รสชาติมากเลยหวาน
อืม เอาคำใหญ่กว่านี้ป่ะ
เอาคำใหญ่หรือว่าจะใส่ปากลง
ใส่ใส่ไม่ได้หรอกดูแล้ว ปากหน่อย
ยัดลงบ่
อืม
พาเด็กหน่อยไปเล่นมาพี่น้องมื้อนี้วันเสาร์แล้วพากันพาเด็กหน่อยไปเล่นวันหยุด ก็เลยมาบ้านค่ำแน่ ก็เลยได้เฮ็ดแนวกินกันค่ำ
เลยแสงสีเสียงเป็นอย่างงี้
แสงสีเสียงอาจจะอึมครึมนิดนึงแต่ความแซ่บนี่คือบ่แพ้กันนะพี่น้อง
ว้า เราบอกเลย
กินยามใดก็แซ่บยามนั้น
เอาลูกไปไปนอนก่อนเลย
เอาลูกไปนอนก่อนค่อยมากิน
เลยก็เลยได้แซ่บเป็นจังซี่ไง
อืมเดี๋ยวทันทีบ่ได้กินแซ่บ
อืม เว้ยน้ำจิ้มเนี่ยสุดยอดเลยบอกให้เด้อ
อืม
บอกให้
ฝีมือไผวะ
อ้ายอย่าได้เว้าเด้อ อย่าได้บอก
ไม่ได้โม้
ไม่แล้วเอาคำแรกอ่ะอ๋อ อืม
สูตรอะไรสูตรหลอดเดนมาร์ก ขอสูตรใดเด้อพี่น้อง เขียนหาสาวชัยภูมิโดยตรงเลย
อืมอืมอืม
หลอดเดนมาร์กว่าซั่น
อืม อืม
โอ้ยพุ่นน่ะ ปลานี่เผา ดังยังบ่ได้ดังไฟเนาะยังก็เฮ็ดเตาแก๊สแล้วก็ห่อกระดาษฟอยล์เผาเลยพี่น้อง แซ่บขนาด สุกเร็วพร้อม ได้ผักหยังวะผัก โอ้ยมึงมึง งามคักงามแน่เด้อพี่น้อง
มีทุกอย่าง มีทุกอย่าง
โหระพา พุ่นน่ะ งามคักเด้อ ต้นใหญ่ๆ ปุ่มเขานี่โอ้ย
อืม
หอมคิดพ้อกินอิหยังก็ กินในก๋วยเตี๋ยวเนาะโหระพา เข้ากัน โอ้คำนี้คำใหญ่เด้อ
อืมเอาโชว์เขาหน่อยเลย โชว์
คำใหญ่คำใหญ่คำใหญ่ น้ำจิ้มเทลงไปโอ้ยพุ่นน่ะ กินได้บ่เนาะบัด
โชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อย
สู้หน่อย น้องเอ้ยพุ่นน่ะ อืม
มาเด้อพี่น้อง กินนำกันแซ่บหลาย เมี่ยงไอ้ปลาผักหลายๆบ้านเอง
บ้านเอง
ดูเด้อเออดูคำใหญ่ๆเด้อ
บ้านเองว่ะ
<laughs> อาม
อืม
อืม
บ้านเองไม่ต้องเกรงใจกัน
อืม
อืมปานอบใส่เกียร์นัวๆว่ะ
อืม
อืมคักขนาด
อืม
คือสลัดแบบแซ่บหวานจ่วยๆเนาะ
อืม
คือมันแบบว่า
คั่วผักสดอ่ะ
เอามาใหม่ๆเออสดๆอะ
แต่มันปลอดสารพิษด้วยไง
ผักไอ้ปลอดสารพิษไอ้หยังก็ผักปลูกเองบ่ได้ฉีดยาบ่ได้ฉีดหยังพี่น้อง
เออ อืม มันก็เลยแบบว่า
ได้ได้รสชาติ
รสชาติแบบหวานแบบ
ธรรมชาติมากอะอืมนี่อันนี้ผักไอ้โหระพางามคักงามเลยโอ้สุดยอด
เนาะอะไรเนาะมันนะ
มาเด้อพี่น้องลุงป้าอาวอาสุกูสุคนพูดอะเมียงปลาพี่น้องเอ้ยเห็นว่าไฟเมียงปลา
พูดถึงแสงไฟอยู่กับเจ้าเนาะพูดถึง
อืม
เจ้าถึงคือคือขาว
<laughs> เอาได้แสงไฟเนาะโอ้ยกลายเป็นคนขาวไปเลยวะ
เออ ต้องว่าอยู่
ใหญ่แสงไฟวะ <laughs> ขอแสงเพิ่ม
ขอแสงเรื่อง
ขอแสงด่วน
โอ้ยเดี๋ยวมาเด้อเนี่ยขอใช้มือกิน <laughs> กินจนอิ่มแล้ว
ขออนุญาตใช้มือเลย
อืม
ลืมข่าว
จบข่าว
หอมไทยพี่น้อง
คำนี้วะคำใหญ่ขนาดนี้โอ้ยดู
แบบสะใจไปเลยเนาะ
เอาคำนี้เด้อ
น้ำจิ้ม
แม่นไอ้ไอ้เขาเรียกอะไรเกาหลีไหมปะอ่า
เกาหลีวะ
อืม
โอ้แซ่บแซ่บเข้าท่าเข้าท่ากินผักหลายๆนี่ไม่
อืม
Hvad?
อืม
Far, hvor far henne?
Far?
Ja.
ตายกู
Far han er nok øh, spise sammen med Kim, skat.
ไปไอ้ ต่อไป
Far, det, det, det.
พี่น้องคำยังไง คำใหญ่ๆกับบรุมปะ
เอาไปไว้
อืมเป็นผักกับพี่น้องเลย อืม มีหูอืม ผักใบฉีดยาพี่น้อง คือเราได้กิน ผักอาหารไทยส่วนใหญ่ ผักไทยเราสิได้กินช่วงซัมเมอร์ช่วงหน้าร้อนเนาะพี่น้อง สิได้แบบว่ากินบ่อยเพราะว่า มันได้ปลูกได้เนาะ คันหน้าอื่นนี่มีแต่ซื้อเอาจ้ะเพราะว่า ปลูกได้เฉพาะหน้าร้อนเนาะ โชคดีว่าแต่ว่าหน้าร้อนเขาก็บ่โดนพี่น้อง จักเดือนสามเดือนเนาะเต็มที่แม่นบ่
อืมอืม
อืม ช่วงสามเดือนนี้กินให้ทัน แต่ว่าผัก กวางตุ้งผักต่างๆนี่เราลงตู้เย็นตู้แช่แข็งได้เนาะพี่น้อง จั่งผักเอ่อ ผักอีตู่ ผักกะเพราเนาะ เวลาเราเก็บแล้วเราเอาไป เด็ดไว้แล้วเราลงในช่องแข็งพี่น้องเฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงเฉพาะเวลาที่เราสิกินจ้ะ ยามนั้นเราก็เอาออกมายามแกงเห็ดแกงหยังเนาะเราก็ออกมาเป็นถุงแล้วมาใส่ก็หอมคือกันจ้ะพี่น้อง คือคือว่าเรา บ่ได้ปลูกได้ตลอดกาลฤดูคือบ้านเราเนาะเราต้องหาวิธีว่าเราสิจัดเก็บจั่งใดไว้ถ้ากินได้เป็นปีจั่งซี้จ้ะ ซื้อเพิ่นมันก็แพงอยู่เนาะ
มัน ต้องแบบเออเขาเรียกอะไรถนอมอาหาร
ห่อห่อพี่น้องอืม อืม เดี๋ยวเราดวลกันคนละคำเรา
อืมอ่ะ
อืม สุดยอดเลยว่าผัก
เดี๋ยวไปนึงเขาใส่ผักนู่นนี่นะ
อ่ะ พี่น้อง คำใหญ่ๆดวลกันเลยผู้ละคำ
อันนี้ เนี่ย
นะ
โอ
โอ้ย้โพโพโพแตง
ย อ่ะ กูด
สกูด
กู
ชนชนแก้ว <laughs> แต่ว่าตอนบ่แม่นแก้ว
ชนชนชน เออ
ชนกินเมียงผัก
ชนโอเคอามอ่ะ
เดี๋ยวนะ
เอา
Tørstig.
อ่ะดูเชื่อที่กันไม่รู้เลยกัน
อุ้ยคำใหญ่ค่ะ
อาม
Du suger den.
อ๋อ อืม
อืม
อืม อืม ปากพ่อใหญ่เช่าพื้นก็เลยได้แค่ <laughs> ต้องเอาสองคำ อืม
ว่ายังแก้มลิง
อืม
ยัดเขาเลย
อืม
อืม
ฝากติดตามช่องเด้อ
จ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็กินเมี่ยงปลาเนาะกับหมู่แต่ว่าจังใดก็ ขอฝากช่องในเด้อพี่น้อง คนไทยในเดนมาร์กแหววเดนมาร์กจ้า
จ้ะ
จังใดก็ให้ส่งเป็นกำลังแรงใจแน่เนาะฝากกดไลค์กดแชร์จ้าเพื่อสิได้เฮ็ดคลิปดีๆออกมาอีกเนาะจังใดก็มื้อนี้คลิปนี้ ขอฝากคำว่า สวัสดีจ้า
<laughs>